ทั้งหนีฝ่าแดนน้ำแข็ง แล้วก็ด่วนพิเศษซานต้า โอ้พระเจ้ามาก ครอบครัว Family สิบสาม อี ที ครับ สิบสาม อี ที Station สายซื้อ free spin ค่ายเกม พี จี ครับ สิบสาม อี ที ยาปั่นเกมค่าย พี จี ช่อง สิบสาม อี ที โรม เป็นทริคเกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ สิบสาม อี ที แอล เอส จี Gamer เกมไฮโลน้ำเต้า น้องใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สิบสาม อี ที หยาดครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม สำคัญสุดเลยคอมเมนต์ด้วยครับกราบเลยครับ วันนี้ผู้ใหญ่ใจดีบอกมาว่าทำรายการไม่มีขั้นต่ำ ไม่ติดเทิร์น นั่นหมายความว่า หนึ่ง บาทฝากเข้าถอนออกทำได้ตามสะดวกเลยครับ ดังนั้นถ้าอยากเล่นเกมใต้คลิปมีไลน์อยู่ครับ เพิ่มเพื่อนมาแล้วก็มาสนุกกับเกมไปด้วยกัน แต่พิเศษสำหรับคนที่ติดตามช่อง สิบสาม อี ที หยาด ทุกคนจะได้รับสิทธิสูตรสล็อต ย้ำทุกคนจะได้สูตรสล็อตเฉพาะคนที่ติดตามนะครับ ดังนั้นเข้ามาแล้วก็รับสูตรสล็อตไปครับ ใต้คลิปมีลิงก์อยู่ครับ เข้าไปร่วมกลุ่มครับ แล้วคุณจะได้รับสูตรสล็อต บอกเขาด้วยนะ ว่ามาจาก สิบสาม อี ที หยาด มา เดี๋ยววันนี้เราอยู่กับหนีฝ่าแดนน้ำแข็ง แล้วก็ของขวัญด่วนพิเศษซันต้า เรามาดูกันดีกว่า เรียกว่าขั้วโลกเหนือ ทั้งคู่ไหมไม่รู้ แต่ว่าน้ำแข็งต้องมาทั้งสองเกมเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เอาเป็นไม่เทอร์โบนะ auto ไป auto ไป เอาเป็นห้าสิบก่อนนะครับ พร้อมนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ อันนี้จะเล่นค่อนข้างแรงนิดนึงครับ ก็คือ ยี่สิบห้า กับ สี่ ยี่สิบสี่ <laughs> มาดูกันดีกว่าว่าใครจะได้ คำเตือนไม่ควรลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม ซันต้า ไม่รู้ดิ เขาเรียกว่าผมอะไม่ถูกชะตาเท่าไหร่ ก็เลยไม่ได้เล่น แต่เดี๋ยวดูครับ ไม่แน่อาจจะดีก็ได้ อย่าบอกนะ อ๋อ หมุนซ้ำ นึกว่าโบนัสเข้าแล้ว ถ้าเคมา แม่ นึกว่าจะเข้าโบนัสแล้วเมื่อกี้นี้ มันก็ไม่เข้า ไปก่อนครับ ไปเรื่อยๆ ถ้าช้าเดี๋ยวรอบหน้าคงจะต้องเป็นกดเทอร์โบ ตึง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 เอ้าได้รางวัลก้อนโตเฉยเลยครับงงมาก ขอบคุณครับไอ้กระโตกมา บ่า ตึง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  Jingle bell jingle bell jingle bell โอ้ยเพลงเพราะ นานๆจะร้องเพลงได้สักเพลง ปกติเล่นเกมนะ ไม่ได้สักเพลงเขาเปิดเพลงอะไรร้องไม่ได้เลยมีเกมนี้เกมเดียวที่ร้องตามได้ บ้า อย่าช้าทุกคน ข้าวกลางวันรออยู่นะครับ <laughs> ช้าไม่ได้นะ ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน สักพัก เฮ้ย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 ได้อะไรได้อะไร ไป ได้หมุนฟรีสิบครั้งครับผม มาดูกัน อุ๊ยเมื่อกี้นี้ติดโบนัสแต่ไม่ได้เสียดายเอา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  มันน่าจะมีคูณเนาะ เข้าโบนัสอย่างเงี้ยมันต้องได้คูณได้ปะ ตืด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  เอาแล้วครับผมในส่วนของหนีฝ่าแดนน้ำแข็งเข้าโบนัสเช่นกันโอ้โห เดี๋ยวผม print screen รอเลย เดี๋ยวไม่ต้องโชว์โชว์ step เฮ้ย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 รอบนี้มาดี ถือว่าดี ดีคู่ดีคู่ อะไรอ่ะ เริ่มบ่นละ ซันต้าเมื่อกี้เหมือนจะดีนะ แต่ไม่เข้าไม่เข้าดังใจหวัง คือตัวฟรีมันออกมาเยอะ แต่ไม่ค่อยได้ โอ้ my god โอ้ ได้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเซฟภาพไปแล้ว ทั้งหนีฝ่าแดนน้ำแข็งแล้วก็ด่วนพิเศษซานต้าโอ้พระเจ้ามาก ช็อตนี้แหละเดี๋ยวเป็นไฮไลท์ <laughs> เอาเป็นไฮไลท์หน้า อยู่ด้านหน้าเออ บ้า เพลงเพราะขึ้นมาทันใด ตึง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  ตึง อืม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  เอาละสิ จะเข้าอีกไหมโบนัส ผมว่าอาจจะ หยุดหรือเปล่าไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยวดูก่อน เงินรางวัลรวมสองร้อยห้าสิบแปดกิ้ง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 เห็นช่องอื่นทำกิ้ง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 ทำบ้าง อ่าโอเคหยุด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 เดี๋ยวนะ มันเหลืออีกนี่หว่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับเอาให้ได้เศษ สี่พันสองพอ แต่เผื่อมันเพิ่มไง โอ้โห เศษมันเหลือครับเศษมันเหลือ อีกทีเดียว โอเค พอครับผม เฮ้ย ในส่วนของหนีฝ่าแดนน้ำแข็ง โอเค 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 พอ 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 enough ครับ enough ครับ ทุกคนครับ stop stop นะ stop นะ โอเค ก็ต้องบอกก่อน สรุปเลย รอบนี้อาจจะเร็วนิดนึง เพราะว่าข้าวกลางวันรออยู่ หิวมาก ในส่วนของหนีฝ่าแดนน้ำแข็ง เข้าโบนัสสวยมากครับ ได้มา สามพัน ส่วนของขวัญด่วนพิเศษซานต้า ก็เข้าโบนัสเหมือนกัน ได้มา สี่พันสอง โอ้ย ปรบมือ ถามว่าพี่ครับ ทำไมไม่เล่นต่อให้เยอะๆเยอะๆ ทำไมพี่ต้องเล่น ในเมื่อวันนี้ได้แล้ว เหมือนกันครับ สำหรับทุกคนที่เล่นเกม อยากแนะนำว่าถ้าได้แล้ว ก็เลิกก็พัก แค่นั้นพอแล้ว คิดดูผมได้สองเกมรวมกัน ไม่นับทุนนะ บวกมา สามพัน กว่า สามพัน นะครับ สามพัน กว่า ยังไม่พออีกเหรอ แค่นี้ก็พอแล้ว ผมก็เลยหยุดครับ แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นดูผมให้เป็นเยี่ยง เอาไว้ให้เป็นอย่าง ถ้าอยากเล่นเกม ใต้คลิปมีไลน์อยู่ เพิ่มเพื่อนมา แล้วก็เล่นเกมครับ เพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีบอกมาแล้วว่าทำรายการไม่มีขั้นต่ำไม่ติดเทิร์น นั่นหมายความว่า หนึ่ง บาทฝากเข้าถอนออกทำได้สบายใจเลยครับ และพิเศษตรงไหน ทำไมลุงถึงเข้าโบนัสเร็ว เพราะลุงมีสูตรสล็อต ถ้าอันไหนเข้าไม่เร็วอย่าไปซีเรียส เพราะลุงไม่ได้ดูสูตรสล็อต เพราะลุงไม่ได้ดูสูตรสล็อต ถ้าคุณดูสูตรสล็อต โอกาสเข้าโบนัสมันจะสูงขึ้น ใต้คลิปมีลิงก์อยู่ คลิกมาในลิงก์ เออ ไปแล้ว ไปจริงๆนะ วันนี้ต้องขอบคุณมากที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมมาเล่นติดตามลุงไว้ด้วยนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ แต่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 